สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะหลายท่านก็ อ่ารอคอยครับผมเลขไม่มาด้วยกัน บนครับผมบ่ว่าจะเป็น อ่าสิบหน่วยบนหรือว่าไม่มาด้วยกันล่างครับจังซี่ครับพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผมครับหลังจากที่ได้นำเสนอไปก็จะเป็นเลขปักหลัก ร้อยสิบหน่วยบนครับพี่น้องเนาะครับ อ่าร้อยสิบหน่วยบนครับผมเดี๋ยวทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับ นี่ครับพี่น้อง ร้อยสิบหน่วยบนครับงวดบังหันเป็นกับ เข่าครับผมเป็นชุดเต็ม อันนี้งวดว่างหันเด้อครับพี่น้องนี่ เด่นบนสามกับเก้าเข้าที่เก้าครับผม ร้อยมีสอง สิบมีศูนย์หน่วยมีเก้านี่ครับผม มา งวด ที่ลงคลิปไป วันสองวันที่แล้วนี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ในคลิปนี้เพิ่นจะมา อ่า ปล่อยคลิปนี้เด้อครับผมปล่อยชุดนี้ เป็นเลขดับสิบดับสิบหน่วยบนสิครับพี่น้องเนาะหรือว่าดับสิบหน่วยล่างครับ ตัวนี้พลาดครับผม พลาดศูนย์ครับ นี่แหละครับเซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเซียนเขาใหญ่เลขไม่มาด้วยกันครับพี่น้องเนาะ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมครับ อ่าอีกหลายๆท่านครับพี่น้องเนาะที่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาเดี๋ยวเก่ามาเชียร์ติดตามให้เด้อครับผมไม่ว่าจะเป็น เลขพ่อหลองครับผมเลขสูตรที่สองครับพี่น้องเนาะเลขตั้งหลักแถวล่างต้องมีให้เห็นครับผม หัววังหันกับมาครับผม หรือว่าเลขของพ่อขุนสายสี่ครับพี่น้อง พ่อเซียนพรมหรือว่าพ่อโชคชัยครับพี่น้องเนาะครับผม อ่ามื้อนี้ก็โทรไปหาพ่ออยู่ครับผมเพิ่น บ่ทันได้แล้วเด้อครับผมพ่อเซียนผมเลขล่างวังหันก็ เข้าห้าหนึ่งครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อแล้วก็เลขพี่ประกายครับผมเลขล่าง วังหันเพิ่นก็เข้าหนึ่งห้าครับผมหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับแต้มเพิ่นก็เข้าที่แต้มหกครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อครับผมสายล่างหรือว่าสายบนครับ เอาคลิปนี้ไปเบิ้งเลขไม่มาด้วยกัน จากอาจารย์เซียนเขาใหญ่กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับก้าวมาเชียร์ครับและเอฟ
ครับ
ซี ที่รัก
ครับผม
อืมถ่ายอยู่เนาะ เอฟ ซี ถ่ายอยู่
เลขไม่มาด้วยกันใช่ไหมครับผม
เลขไม่มาสิบหน่วยกับหลักสิบหลักหน่วยเดี๋ยวให้ไปสามสเต็ปเลยเอาให้ เอฟ ซี เต็มอิ่มเลย
ครับ
เอาไปตัดเลขชุดห้าตัวนะครับ
ดับ ดับสิบบน ดับสิบหน่วยบนเนี่ยครับ ดับ
ครับผม
สิบหน่วยล่าง
ดับ ดับสิบบนดับหน่วยบนแล้วก็ ไม่มาสิบหน่วยบนแล้วก็ไม่มาสิบหน่วยล่าง
ครับผม
อ่าโอเค ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งก็ยังเหมือนเดิมเด้อสองกับสามนั่นแหละ
ครับ
อืมจะให้ เอฟ ซี ไปตัดแล้วก็นี่ก็จะเข้าสรุปสุดท้ายเหมือนที่ลงให้คลิปแรกเลยหลักหน่วยให้ไปเลยฝากบอก เอฟ ซี หน่อย
ครับผม
อืมเดี๋ยวมันจะมีตัวโค้งสุดท้ายมาดึงออกเลยสองตัว
ครับ
ครับ
ร้อยสิบหน่วย เมื่อกี้ผมก็เอามา ลงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม ช่วงต้นคลิปครับเอามาให้เบิ้งชุดเต็ม
อืม ครับครับครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ได้ครับผม
อ่ะ ครับโค้งสุดท้ายเราตัดเหลืออย่างละสองหลัก
โอเคเลยครับผม
อืมแต่มันก็ติดเลขหลักเลขหลักเลขที่ไม่มาอยู่หลักนึงแหละแต่มันเหลือเลขหลักที่มันจะมาอยู่ตัวนึงแหละแต่มันจะเข้าเป้าไหมก็เถอะ
ครับ
อืมแต่ก็น่าจะเข้านะสูตรต้นปี
ครับผม
ครับผมเอาดับหลักสิบดับเลขเก้ามาเชียร์ได้ดับหลักสิบเนี่ย
อันนี้บนบ่ครับนี่
ดับหลักสิบบน ครับสองสามสี่
ดับบนหลักสิบ
อืมดับหลักสิบบนครับ
สองสามสี่ครับผม
ดับหลักหน่วยสี่เจ็ดเก้า
ดับหน่วยบน สี่เจ็ดเก้า
ครับเลขไม่มาสิบหน่วยศูนย์ห้าเจ็ด
เลขไม่มา สิบหน่วย ศูนย์ห้าเจ็ด
แล้วก็เลขไม่มาสิบหน่วยล่างครับ
เลข ไม่มา สิบหน่วยล่าง
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
ครับ เลขบนน่ะก็มาเชียร์สองกับสามน่ะวางไว้หลักหน่วย
นี่ก็จะเป็นหลักหน่วยเลยนะครับผม
ครับตำแหน่งดีที่สุดเลย ในเนี่ยสองกับสามเนี่ยหลักหน่วยมาได้ตัวหนึ่ง
แต่ ถือว่ายังเป็นเลขเด่นแต่ว่าไม่ไปหลักสิบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันจะอยู่หลักหน่วยตำแหน่งมัน
ครับ
ครับตำแหน่งอยู่หลักหน่วย ตำแหน่งหลักสิบก็คลิปแรกนะที่ผมลงไปอ่ะ
ครับ
แล้วหลักร้อยสองตัวเซอร์ไพรส์ได้เลขคี่เหมือนกันสูตรผมก็ได้เลขคี่เหมือนพ่อทอ
ครับผม
อืมแต่มันชนกันชนมันชนกันแล้วมันจะมาไม่แค่นั้นแหละ
เลข ครับ
อืม
ที่ให้ไปตอนแรกมีหนึ่งสามห้าเก้าศูนย์ครับผม
ครับหลักร้อยมันชนกันหนึ่งแต่หนึ่งมันจะมาไหม
ครับ
กลัวหนึ่งมันกลัวหนึ่งมันจะดับสามหลักถ้ามันดับไม่อยู่มันก็มาหลักร้อยนะ วางโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี
ได้ครับผม
นะครับ
สรุปอีกครั้งหนึ่ง
ครับครั้งหนึ่งโค้งสุดท้าย
ครับ อาจไม่มาสิบหน่วยบนนี่ก็คือร้อยไปได้นะครับผม
ครับไม่มาไม่มาสิบหน่วยบนร้อยไปได้
ครับ
แต่เลขตัวนี้มันก็ไม่เคยไปหลักร้อยนะที่วางมา อืมคนที่แล้วมันเขาอยู่ทั้งสามหลักนะ
ครับ
เพียงแต่ไม่ได้เอาศูนย์ออกแค่นั้นเอง อืม จุดประสงค์เราคือต้องการแค่ให้มัน ไม่มาสิบหน่วยเพราะเราจะไปตัดเลขห้าห้าตัวเราไง
ครับ
อ่าส่วนมันจะไปตัวไหนหลักร้อยก็เรื่องของมันบอกเงี้ย
ครับผม
อืม เอฟ ซี ต้องการเอาไปใส่หลักร้อยก็ใส่ได้แต่มันจะมาไม่มาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหมล่ะตอนดูตอนมันออก
ครับ
ครับอืมตอนนี้หลักหน่วยก็ที่เราตัดมาเนี่ยมันก็จะเหลืออย่างที่ผมวางไว้ไหมหนึ่งสองสาม
ครับ
อืม หลักสิบมันก็จะเหลือเก้ากับหนึ่งเลยเห็นไหม
หนึ่งสอง หลักสิบ
อ่า หลักสิบมันจะเหลือเก้ากับหนึ่งอ่ะในในในชุดหลักห้าตัวที่ผมวางไว้นะ
ครับผม
ที่ผมวางชุดไปหกตัวก็คือเอาหลักตัวนี้แหละไปตัด ทีนี้ หลักหน่วยมันยังจะตัดได้อีกตัวหนึ่งอยู่เนี่ย เลขหนึ่งนี่แหละตัดได้
จึงค่อยมาว่ากันนะครับผม
ครับผมค่อยว่าคลิปสุดท้ายครับสรุปฟันธงเลย
นี่นะครับพี่น้องเนาะจัดให้ สามตัวแขนๆครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา ก็มาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์ทำนี่เด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ชุดเต็มที่ลงไปครับพี่น้องเนาะพี่น้องที่สามารถที่ ไปตัดก้อนอาจารย์ก็ได้เด้อครับผมครับเอาไปตัดก้อนก็ได้ครับพี่น้องเนาะ เลขดับบนครับผมเซียนเขาใหญ่แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันล่างความได้ครับผม เลขไม่มาด้วยกันสิบหน่วยครับผมโทษที ไม่มาด้วยกันสิบหน่วยเรียกว่าเลขดับนะครับผม ดับบน ที่เป็นหลักสิบเด้อครับผม ก็เท่ากับว่าหลักอื่นไปได้เด้อครับพี่น้องเนาะนี่เฉพาะหลักสิบ บนหลักสิบดับ สอง สาม สี่ครับผมครับซึ่งก็เป็นเลขเด่นของเก่ามาเชียร์แหละครับผมที่ลงไป ก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นไปได้ที่จะไปหลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยได้ครับผมแต่ว่าหลักสิบ อ่าถ้าสูตรเพิ่นเดินดีเคียงงวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ ก็คือสอง สาม สี่ต้องไปหลักอื่นครับผมอาจจะเป็นหลักหน่วยครับเพราะว่าเพิ่นก็ว่างไว้อยู่ครับพี่น้องเนาะ จะเป็นสองกับสามครับผมเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่จะไปหลักหน่วย ก็ ส่วน ดับหน่วยบนครับผม สี่ เจ็ด เก้าครับผมเท่ากับว่า สี่นี่บ่มาทั้งสิบทั้งหน่วยครับผมของอาจารย์ได้ครับผมสูตรอาจารย์ ครับ แล้วก็หลักหน่วยที่ สี่ดับก็จะเป็นเจ็ดกับเก้าครับผมครับนี่แหละ ครับ ก็อาจจะไปดับ เลข ดังอีกหลายสำนักอยู่ครับผมเจ็ดกับเก้า หลักหน่วย เลขไม่มา สิบหน่วยบนครับพี่น้องเนาะ ศูนย์ห้าเจ็ดครับผมศูนย์ห้าเจ็ด นี่แหละครับผม ศูนย์ห้าเจ็ดไม่มาทั้งสิบทั้งหน่วยครับ แล้วก็ เลขไม่มา สิบหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะคือว่าบ่เห็นในล่างนี่คือ สูตรอาจารย์ได้ครับผมว่าหันเพิ่น ดับสิบหน่วยล่างสามแปดเก้าไม่มาครับพี่น้องเนาะเลขออกหาหนึ่งครับผม งวดนี้สี่ห้าหก ไม่มาสิบหน่วยล่างครับผม ครับพี่น้อง เลขดับไม่มีในกองสลากครับผมแต่ว่าที่อาจารย์เพิ่นให้มาเพราะว่าเพิ่นจะต้องไปตัดเลขอ่าปักหลักของเพิ่นครับพี่น้องเนาะที่ให้ย่างละหาตัวครับผมในคลิปแรกครับให้น้อยลงครับพี่น้องเพิ่นจังจะมาสรุปแคนๆอีกครั้งหนึ่ง เอาท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ